ทริปส่งท้ายปี EP 5 กลับบ้าน
ต้องทำใจ
ขณะนี้พวกเราชาวเอนดูโรสายบันเทิงได้ออกป่ามาเรียบร้อยแล้ว และก็ได้ทำการแวะซื้อเสบียงนิดหนึ่งเพราะเราจะต้องมีที่แวะอีกหลายที่ แน่นอนว่าเราจะไม่ทิ้งลายเอนดูโรสายแวะ
เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา
และพวกเราก็ทำการเข้าป่าอีกครั้ง ซึ่งเป็นเส้นทางเล็กๆสั้นๆ เพื่อที่จะลัดไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำ คือ เรา
เอ็นกายทิ้งตัวหายไป ในลมอากาศสู่จักรวาลที่สองเราพ้องไกลจากทุกสิ่ง เต็มไปด้วยความรู้สึก สบายไม่ได้พักพิง โอ้สวรรค์ มีอยู่จริง This is a vacation time เวลานี้ฉันมี ความหมายหยุดชีวิตช้าๆและพักผ่อนความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time ฉันคนนี้กับเขาคนนั้นต่างกันเธอรู้ดี คนที่ดีกับคนที่รักต่างกันเธอรู้ไหม เขาที่เธอผูกพัน กับฉันที่เธอหมดใจ ทำยังไงก็คงไม่เหมือนเก่า เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ ทำอะไรไปเท่าไรแต่กลายเป็นรำคาญคำพูดที่คอยกดดัน บีบคั้นฉันมาเนิ่นนาน ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ทน
ถึงบ้านพักตากอากาศแล้ว โอระสังสรรค์ได้
ฝัน ขอให้เราจบลงแค่นั้นเมื่อเธอ
ติ๊กเจและพี่ใหญ่ขอญาตกลับบ้านก่อน เพราะว่ามีธุระ ติ๊กเจต้องรีบกลับไปเล่นกีตาร์ ส่วนพี่ใหญ่กำลังเสาะหาข้าวหลามวางทาง
ลา อย่ามัวเสียเวลา
พี่ใหญ่บอกว่าเจอข้าวหลามเยอะแยะมากมายเลย แต่เอาไม่ได้ เพราะว่าซ้ายมือของติ๊กเจนี้เป็นเหวลึกและสูงมากๆ พี่ใหญ่ก็เลยต้องจำใจกลับบ้านมือเปล่า ถ้า
ฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที
ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยละลอยละลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันวาวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ
ติ๊กเจจบการรายงานพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอย